สวัสดีครับผมพวัฒนาเกษตรไร่นะครับ มื้อนี้บรรยากาศสายๆนะครับพาพี่น้องมาอัปเดตนะครับมันสำปะหลังอีเหลืองนะครับอีเหลืองหน่อยนะครับพันธุ์อีเหลืองหน่อยนะ
ครับ พันธุ์อีเหลืองน้อยเนาะ
ครับ
ครับ วันนี้ในพื้นที่อยู่ที่ประมาณจักไร่ครับวันนี้ครับ
ครับแปลงนี้ก็อยู่ที่10 ไร่นะครับ
แปลงนี้อยู่ที่ประมาณ10ไร่นะครับ
ครับประมาณ 10 ไร่นะครับ แปลงนี้ครับ
ครับ
กำลังจะถอนนะครับ
เป็นอย่างคือได้ถอนครับ
ก็ มันก็อยู่พื้นๆมันก็เน่านิดหน่อยนะครับก็เลยว่าอย่ามัน
ฝนตกหนักเนาะ
ฝนตกหนักนะครับ
ฝนตกหนักนะครับพี่น้องครับ
ครับ
ฝนตกหนักแล้วเฮ็ดให้น้ำขังนะครับน้ำขังแล้วเฮาก็เลยได้มีโอกาสได้เข้ามาถอนนะครับถอน
ครับน้ำ ครับ
พันธุ์มันสำปะหลังอีเหลืองน้อยนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ใดที่สนใจพันธุ์มันเนาะ
ครับ
นะครับก็สามารถสั่งซื้อได้แล้วนะครับพี่น้องครับเฮาเริ่มมีพันธุ์แล้ว
ครับตอนนี้มีพันธุ์ขายแล้วครับนี่ครับ
มีพันธุ์แล้วครับเพราะว่าเฮาเริ่มขุดนะครับพี่น้อง
ครับประมาณพันธุ์นี่ก็อยู่ที่ประมาณ5 เดือนนะครับ5-6 เดือนนะครับประมาณนี้
5-6 เดือนนะครับนะต้นหนึ่งก็อยู่ที่ประมาณ3ท่อนน่ะสิได้เนาะ
ครับต้นหนึ่งกับประมาณ 3 ต้น
นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะไปปลูกมันเดือน11นะครับ
ครับ
ในช่วงนี้ก็มีพันธุ์แล้วเด้อนะครับ พี่น้องครับแจ้งข่าวให้พี่น้องได้รับทราบกันนะครับ
เพราะ ครับ
สำหรับพันธุ์อีเหลืองหน่อยนะครับ
เพราะว่านี่พันธุ์งามๆนะครับนี่ครับเบิ้ง
งามๆเลยครับนี่พี่น้องครับนี่งามๆให้พี่น้องได้เบิ่งกัน
นี่แก่แล้วครับนี่เบิ้งมันแตก
นี่ครับ นี่แก่แล้วครับนี่เพราะว่ามันเริ่มแตกง่าแตกกิ่งลงหัวแล้วครับนี่
แตกง่าแตกกิ่งนะครับ
นะครับลงหัวเนี่ยงามๆเลยครับตาทีๆนะครับคัดให้พี่น้องโดยเฉพาะเนาะ นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะได้พันธุ์มันอีเหลืองหน่อยนะครับไปปลูกนะครับสั่งซื้อได้เลยนะครับผมนะครับติดต่อทางคุณพ่อวัฒนานะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์เบอร์ใดครับ
โทรศัพท์กับ098-626-9116นะครับพอวัฒนาเกษตรไร่นะครับ
ครับ
หรือฟังบ่ท่านนะครับจะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับ 098-626-9116 นะครับพอวัฒนาเกษตรไร่นะครับ
ครับ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งโซนทั้งพี่
พาพี่น้องมาเบิ่งนะครับกำลังมีการเตรียมการ เตรียมต้นพันธุ์ปลูกต่อก็มีนะครับ
เตรียม เริ่มตัดแล้วครับพี่น้องครับเราเริ่มตัดแล้วก็สิไปปลูกเนาะ
ครับเริ่มตัดแล้วไปปลูกนะครับถ้าผู้ใดสนใจนะครับ
ไปปลูกใหม่ ครับนี่มีแต่พันธุ์งามๆครับพี่น้อง
ก็สั่งจองพันธุ์ได้นะครับ
ครับ หญ้าแทบจะบ่มีเลยครับดูแล ดีแห้งครับเนี่ยพันธุ์มันก็มีตั้งแต่พันธุ์งามๆครับสำหรับพี่น้องผู้ที่ สนใจที่อยากจะได้นะครับ พันธุ์มันไปปลูกนะครับ
ครับ
นี่กำลังตัดเลยครับนี่ ส่วนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาสั่งจองได้นะครับ
พันธุ์นี้ก็ ถอนมาแล้วประมาณ4 ไร่เนาะ
ครับ
ถอนมาแล้วประมาณ4 ไร่ก็ถือไร่ละ8 ตัน9 ตันนะครับประมาณนี้
8ตัน 9 ตันได้ ตัวนี้คือมัน5 เดือนนี่
ครับ
เพราะว่ามันยังบ่ทันได้โตเต็มที่ครับพี่น้องเพราะว่าจริงๆแล้ว
ตอนนี้หลายคนก็สอบถามว่าเป็นหยังคือสิได้หลายแท้นะครับเพราะว่า เพิ่นปลูกที่ได้เนาะครับนี่ครับระยะปลูกเพิ่นนะครับปลูกที่ได้นะครับปลูกที่นี่ครับ
ครับ
ปลูกที่หัวเพิ่นบ่ยาวนะครับพันธุ์นี้ หัวเพิ่นบ่ยาว
โอ้บ่ยาวแต่ว่าใหญ่ดกเนาะ
ครับแต่ว่าใหญ่ดกนะครับ
แล้วก็ให้แป้งดีครับให้แป้งดี
ครับ แล้วก็ ให้แป้งดีนะครับมีแป้งดีนะครับนี่ครับเดี๋ยวจะขอถอนในเบิ่งนี่ครับ
เดี๋ยวดึงให้พี่น้องได้เบิ่งกันเนาะนะครับนี่ครับ
ดึงกันนะ
บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับนี่ครับนี่
ครับ มันจะบ่ค่อยเน่านะครับ
ครับอีเหลืองครับ นี่ครับหัวดกครับหัวดก
หัวดกนะครับ
โอ้นี่ครับนี่ ปลูกที่ได้ครับปลูกที่ได้
ปลูกที่ได้นะครับนี่ครับปลูกที่ได้นะครับ
นี่ครับ เอาให้พี่น้องนี่เบิ่งกันพอสังเขปนะครับนี่ครับ อันนี้คือสายพันธุ์อีเหลืองครับมัน5 เดือน
นี่ครับสายพันธุ์เหลือง
นี่ครับมัน 5 เดือนพี่น้อง นะครับมัน5 เดือนนะครับ นี่นะครับ
เป็นหัวบ่ยาวนะครับบ่ค่อยอยากเน่านะครับ
เดี๋ยวให้คุณพ่อวัฒนาดึงให้พี่น้องได้เบิ่ง
บ่ค่อยอยากเน่าเพราะว่าเพิ่นหัวสั่นนะครับ หัวสั่นนะครับ
ครับ เป็นหัวสั่นเนาะ นี่ยังดึงให้พี่น้องได้เบิ่งกันครับ พี่น้องผู้ที่อยากจะได้พันธุ์มันนะครับไปปลูกกะสามารถ สั่งซื้อได้เนาะ นี่ครับนี่ที่หัวออก ดกๆแนวสิครับ ครับโอ้ นี่ครับนี่ มันจะออกดกๆแนวนี้เนาะ นะครับ
แต่ว่า คนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆนะครับ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพอวัฒนาเกษตรไลน์นะครับ แต่ว่ามื้อนี้ พามาเบิ่ง พันธุ์มัน ก้านเหลืองนะครับนี่ครับ
นี่ครับ งามเลยครับนี่
แต่ว่ามัน เป็นหัวดีก็เพราะว่ามันปลูกที่ได้นะครับนี่ครับ
ครับ
มันปลูกที่ได้นะครับ นี่เห็นบ่นี่ปลูกที่เลยครับนี่ ก็ตกประมาณเพราะว่าเพิ่นบ่สูงนะเพิ่นบ่สูงก็เลยว่าปลูกที่ได้นะครับ
ครับ
ก็เลยเป็นหัวดีจะว่าได้แบบนี้นะครับ ผู้ใดสนใจก็ สั่งจองลำมันก็ได้นะครับ
ผู้ใดอยากจะได้พันธุ์ไปปลูกเนาะ
หรือว่า ครับผู้ใดอยากได้พันธุ์ไปปลูกนะครับบาดนี้เฮ็ดจังไดมันคืองามว่าซั่นนะ
ครับ
ก็เฮาก็เริ่มตั้งแต่เบื้องต้นมาเลยครับตั้งแต่แซ่ต้นพันธุ์มาเลยครับ นี่ครับแซ่ต้นพันธุ์ครับ 4TREE นะครับนี่
เอาใส่4TREE เนาะนะครับตั้งแต่เริ่ม
ครับ แซ่ต้นพันธุ์
แช่ท่อนพันธุ์นะครับแช่ท่อนพันธุ์นะครับ
นี่ เฮา ตอน เราจะปลูกเนาะเฮาแซ่ต้นพันธุ์น่ะ
ครับ
4TREE 10 ช้อนนะครับต้องน้ำ200 ลิตรนะครับ แซ่ต้นพันธุ์นะครับ แซ่ไว้กับประมาณ จัก10 นาทีหรือว่า20 นาทีนะครับก็เอาขึ้นนะครับ ประมาณ10 นาทีหรือ
แช่โดนบ่ได้
แซ่ลงมาได้นะครับอย่าให้เกินนี่เพราะว่า ตัวนี้มันเป็นหัวเชื้อปุ๋ยนะครับมันแห้งนะครับ ประมาณ10 กว่านาทีนะครับเขาก็เอาขึ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็เขาก็มาปลูกนะครับพอมาปลูก ประมาณ15วันเนาะ
ครับ
มันจะแตกใบเขาก็เริ่มมันฉีด4TREEนะครับ15วันต่อครั้ง15วันต่อครั้ง15วันต่อครั้งนะครับแต่ละครั้งนะครับ มันสำปะหลังยังน้อยนะครับเราก็ต้องใส่1ช้อนนะครับ ต่อน้ำ20ลิตรนะครับ1 ช้อนต่อน้ำ20ลิตรนะครับ
ครับ
นี่ครับแต่ว่าฐานใหญ่แบบนี้แล้วนี่ครับ2ช้อนนะครับบัดนี้ นี่ครับ
ถ้ามันเริ่มโตแล้วเนาะ
ครับถ้ามันเริ่มโตแล้วนี้แล้วเราก็ใส่4TREE 2ช้อนนะครับ ต่ออะมิโนแบค1ฝานะครับ เพราะเขาจะระเบิดหัวนะครับ
มันจะเป็นสูตรอีกสูตรหนึ่งนะครับ
ครับเป็นสูตรระเบิดหัวนะครับนี่ครับ
ก็คือ เราใช้ 4TREE เนาะนะครับ 15 วันต่อ1ครั้งนะครับพี่น้องว่าเป็นหยังก็ต้องเว้นระยะห่างกับเพื่อที่จะให้ปุ๋ยนะครับได้เกิดปฏิกิริยากับต้นมันนะครับเพราะว่าถ้าเราฉีดเกินไปนะครับเมื่อต้นมันได้รับปุ๋ยที่มากเกินไปเนาะ
ครับ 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 ครับ
มันอาจจะมีผลกระทบต่อต้นพันธุ์เราได้ก็ต้องให้ระยะเวลาของการเจริญเติบโตของพืชแน่นะครับบ่แม่นฉีดไปแล้วมันสิงามบึบๆขึ้นเลยมันก็บ่แม่นนะครับมันต้องใช้ระยะเวลาในการหล่อเลี้ยงของต้นนะครับของต้นมันของเรา นะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องไปวัดกันอยู่ที่ หัวมันสำปะหลังนะครับ
ครับแล้วก็ ผู้ใดซื้อที่สนใจนะครับ1ซอง600 บาทนะครับ3ซอง 1,500 บาทนะครับหรือจะซื้อ1กล่องนะครับมีอยู่10ซองนะครับ4,500 บาทนะครับแถมเสื้อ1ตัวนะครับนี่ครับเสื้องามๆนะครับ หรือจะได้อะมิโนแบ็กนะครับอะมิโนแบ็กนะครับ1ขวดเล็ก600 บาทนะครับหรือขวดใหญ่นะครับ 1,700 บาทนะครับ ส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับ
ครับ
ถ้าผู้ใดฟังบ่ทันนะครับฝากเบอร์โทรนะครับ 098 626 9116 พวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ
ครับ
นี่ครับ
ไปเดี๋ยวพาพี่น้องย่างเลาะเบิงให้อีกจักหน่อย
ครับครับ
นะครับ ก็คือ
แปลงนี้มีอยู่ประมาณ10 ไร่นะครับแปลงนี้
ครับ เริ่มขุดออกครับเพราะว่าฝนมันตกหนักครับเกิดการซุกซุ่มของน้ำเล็กน้อยครับก็เลยต้อง
ลำมันกับบ่ยาววันนี้เนาะ
ครับก็เอาออกในส่วนของมันที่มันหึมครับตัวนี้ตัวเสื่อมที่มันบ่หึมเราก็บ่เอาออกนะครับก็เป็น พันธุ์มันสำปะหลังพันธุ์อีเหลืองน้อยที่แรกว่าจะบ่อยากขายพันธุ์นะครับแต่ว่าพี่น้องถามกันเข้ามาหลายนะครับก็เลยได้ตัดสินใจประกอบกับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะนะครับผมก็เลยได้พอมีพันธุ์แบ่งให้พี่น้องได้ไปปลูกกัน นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่นะครับกำลังอยากจะได้พันธุ์มันเอาไป เขาเรียกว่าเอาไปเฮ็ดแนวนะครับเอาไปเฮ็ดแนว
ครับเอาไปเป็นแนวนะครับ
ครับพอได้ปลูกสำหรับพี่น้องที่มักในส่วนของหัวมันสำปะหลังที่มันมีลักษณะที่หัวสั้นแต่ว่าใหญ่ดกแล้วก็มีแป้งนะครับก็ต้องเป็นพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว นะครับก็เลยแต่เขามาพาพี่น้องมาอัปเดตครับได้สัญญากับพี่น้องไว้ว่าถ้ามื้อใดที่เฮาขุดมันสำปะหลังนะครับเฮาจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับก็เลยได้พามาอัปเดตเนาะในมื้อนี้นะครับ
ครับ
ก็มีหลายอยู่ครับสำหรับพี่น้องผู้ที่สนใจแต่ว่าก็ยังมีจำนวนจำกัดเนาะเพราะว่าเฮา
ครับ
ยังบ่ทันขุดเบิดนะครับ
ถ้าไม่ได้สนใจก็สั่งได้นะครับ
เฮาบ่ทันขุดเบิดครับเพราะว่าเฮาจะเอาเฉพาะในส่วนของ ที่มัน อิ่มโตอิ่มน้ำนะครับเอาออกในบางส่วนแค่นั้นเองนะครับพี่น้องครับสำหรับผู้ใดที่สนใจก็
ครับ
รับรองว่าพันธุ์อีเหลืองน้อยนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้เฮาคัดให้พิเศษ
ครับ
นะครับคัดให้พิเศษแล้วก็ลักษณะตาก็มีแต่ตาที่ๆครับพี่น้องนะสังเกตเบิ่ง
หาที่
มีแต่ตาที่ๆงามๆนะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะได้ไปปลูก เฮาสามารถแบ่งให้ไปปลูกได้นะครับเฮาปลูกอยู่ประมาณ 60-70 ไร่พุ่นเนาะ
ครับ
นะครับสำหรับสายพันธุ์อีเหลืองนี่แต่ว่ามีข้อแม้ครับสำหรับพี่น้องผู้ที่อยากจะได้ก็ต้องโทรเข้ามา ก่อนเพื่อการเตรียมตัวเนาะ
สอบถาม ครับสอบถามก่อน
เตรียมตัวหมายถึงว่าสิได้ตัดสิได้หยังไว้ให้นะครับพี่น้องครับบ่แม่นว่า
เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ทันได้ตัดนะครับ
<laughs> บ่แม่นว่ามาเอาโลดเพราะว่าเฮาบ่ได้ขายเป็นแบบอาชีพนะครับเฮาให้สำหรับคนที่สนใจเท่านั้นนะครับผู้ที่อยากจะได้ไปปลูกเท่านั้น
ว่า คันว่าลูกค้าสั่งเขาก็จะตัดให้นะครับเพราะว่าตอนนี้เขายังไม่ได้ตัดเป็นทางการครับ
แม่น นะครับ ต้องใช้เวลา พี่น้องก็ต้องวางแผนในการว่าพันธุ์มันไปฮอดแล้วประมาณจักมื้อจังสิปลูกจังซี่เนาะ
ครับ
นะครับบ่แม่นว่า ไปฮอดแล้วต้องไปรอการยกร่อง บ่แม่นนะครับผม
บ่ได้
นะครับสำหรับพี่น้องผู้ที่จะปลูกหรือว่าผู้ที่เป็นมือใหม่ที่ต้องการสายพันธุ์นี้
ครับ
นะครับก็สามารถโทรเข้ามาสั่งจองได้นะครับขอบคุณพ่อวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับตอนนี้กำลังเปิดช่อง YouTube ใหม่
ครับ
เกี่ยวกับมันสำปะหลังนะครับพี่น้องครับอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งกันตั้งแต่ปลูกนะครับตั้งแต่การปลูกการเตรียมพันธุ์การแซ่ท่อนพันธุ์เทคนิคดีๆนะครับแนะนำให้พี่น้องผู้ที่หาข้อมูลนะครับได้ไปปลูกกันนะครับสำหรับพี่น้องที่เป็นมือใหม่นะครับช่วงสุดท้ายนี้ให้คุณพ่อวัฒนาฝากโปรโมชั่นสำหรับเทคนิคการปลูกมันสำปะหลังลดปุ๋ยนะครับให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับนะฮะ
ครับก่อนอื่นก็ขอบคุณแฟนๆ FC นะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามพวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับบ่ว่าจะเป็นทั้ง ลาวก็ดีนะครับกัมพูชาก็ดีหรือว่าทั้งไทยก็ดีนะครับพวัฒนาเกษตรออนไลน์ก็ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ราคาสำหรับโปรโมชั่นนะครับ4T นะครับ1 ซอง600 บาทนะครับ3 ซอง 1,500 บาทนะครับหรืออะมิโนแบ็คขวดเล็กนะครับ600 บาท หรือขวดใหญ่นะครับ1,700 บาทนะครับส่งถึงที่รอรับได้เลยนะครับ
เก็บเงินปลายทางด้วยเนาะ
เก็บเงินปลายทางครับ
นะครับหมายเลขโทรศัพท์ครับ
0986269116 นะครับหรือฟังบ่ทันครับ
ครับ
0986269116 ภวัฒนาเกษตรออนไลน์นะครับ
โอเคครับผม
ครับ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงส่ำนี้ซะก่อนเนาะ
ครับ
นะครับเอาไว้พบกันในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้โชคดีมีความสุขครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ